ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะ ที่ได้มา ปฏิบัติธรรมที่วัดเนินม่วงนะแล้วก็ขอบคุณทีวีช่อง5นะททบ5ที่มาถ่ายทำรายการ ซึ่งการปฏิบัติธรรมของวัดเนินม่วงนั้นเราจัดทุกวัน โยมสามารถเข้ามาปฏิบัติธรรมได้ทุกวันทุกเวลาและเวลาที่เป็นคอร์สพิเศษประจำสัปดาห์ที่มีคนเข้าเยอะก็คือเย็นวันศุกร์ถึงเย็นวันอาทิตย์ก็จะมีโยมมาจากต่างจังหวัดมากเรียกว่าจะทั่วประเทศไทยก็ได้ ซึ่งคณะแม่ชีพราหมณ์ที่นั่งอยู่ที่เนี้ยก็คือว่ามาปฏิบัติธรรมกับเราประจำนะก็อุดมคติการทำงานของวัดเนินม่วงอาตมาภาพก็จะอยู่กับปัจจุบันขณะนะคือจะสอนลูกศิษย์แต่ละคนเนี่ยก็คือว่าให้มีความสุขสนุกกับการทำงานในแต่ละวันและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือพระอาจารย์ทำงานด้วยความว่าง ถ้ามันจะประสบผลสำเร็จเป็นประโยชน์ต่อโลกเป็นประโยชน์ต่อธรรมพระพุทธศาสนาและสังคมชุมชนประเทศชาตินั้นต้องยกความดีให้ความว่างเพราะมันจะสำเร็จได้มันต้องมีเหตุปัจจัยเยอะในการประสบผลสำเร็จนะแต่ถ้ามันไม่สำเร็จเราก็ไม่ทุกข์เพราะว่าเราทำงานด้วยความว่างอยู่กับปัจจุบันขณะเท่านั้นและอุดมการณ์ในการทำงานของพระอาจารย์เนี่ยคือมันต้องส่งข้อธรรมส่งข้อโลกหนึ่งก็คือเรามีศาสนาบุคคลเข้ามาแล้ว และเราก็มีศาสนพิธีในวัด และก็จะมีศาสนธรรมเกิดขึ้นแล้วอย่างโยมมาปฏิบัติธรรมเนี่ยได้ธรรมะได้ข้อคิดข้อธรรมคนมาวัดเนี่ยต้องได้ข้อคิดข้อธรรมแล้วไปดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขนะแต่มันยังขาดศาสนวัตถุ ศาสนวัตถุก็คือสิ่งปลูกสร้างที่จะรองรับผู้คนฉะนั้นผู้คนจะมาปฏิบัติธรรมมาพักมาอะไรเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้โยมเสาร์อาทิตย์เนี่ยมาปฏิบัติธรรมกันเป็น100คนถ้าวันหยุดยาว100กว่าคนที่หลับที่นอนไม่มีไหว้พระสวดมนต์ตรงนั้นนั่งสมาธิตรงนั้นแล้วก็นอนกันตรงนั้นมันเป็นความลำบากของคณะชีพราหมณ์ผู้ปฏิบัติธรรมวัดเนินม่วงพระอาจารย์จึงมีดำริว่าจะต้องสร้างศาสนวัตถุซึ่งเป็นวิหารปฏิบัติธรรมซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่ตั้งเสาอยู่ด้านหลังนี้นะแล้วก็ยังขาดทุนทรัพย์อีกมากฉะนั้นสาธุชนชาวพุทธทั้งหลายมีโอกาสมาร่วมบุญที่วัดเนินม่วงเงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านนั้นเกิดประโยชน์กับพระพุทธศาสนาและสังคมมวลมนุษย์ทั้งหลายแน่นอนและที่สำคัญวันข้างหน้าเราจะทำคลินิก แจกยาฟรีรักษาโรคฟรีที่วัดเนินม่วงนี่แหละวันข้างหน้าเกิดขึ้นแน่นอนและก็จะมีคณะแพทย์ที่มาถือศีลที่วัดเนินม่วงนะเป็นแพทย์บ้างเป็นเภสัชกรบ้างเป็นพยาบาลบ้าง จะมาทำงานจิตอาสา เรียกว่าวินิจฉัยโรคฟรีแจกยาฟรี ถ้าโรคไหนหนักๆเราให้แพทย์ทำใบแพทย์ส่งตัวไปให้ อันนี้ก็จะอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนได้มากนะ แล้วก็จะเป็นบุญเป็นกุศล ที่โยมมาทำบุญที่วัดเนินม่วงเนี่ยแม้แต่บาทเดียว10 บาท100 200หรือจะมากกว่านั้นเนี่ยเกิดประโยชน์ทุกบาท และมันเกิดประโยชน์กับ สังคมชุมชนประเทศชาติ เกิดประโยชน์กับพระพุทธศาสนา ขอให้ญาติโยมทั้งหลายเดินทางมาได้ที่วัดเนินม่วงนะตำบลธรรมเสนอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี คณะแม่ชีพราหมณ์เราซึ่งเรามีเจ้าหน้าที่พร้อมห้องน้ำพร้อมที่หลับที่นอนพร้อมและการบวชของเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะรอคอยต้อนรับเพื่อให้ข้อคิดข้อธรรมกับโยมเจริญพรโยม บริเวณนี้คือบริเวณจุดการก่อสร้าง วิหารปฏิบัติธรรมวัดเนินม่วง ซึ่งเป็นทรงจตุรมุข จตุรมุข2ชั้นนะแล้วก็ประดับลวดลายสวยงาม ซึ่งต่อไปจะเป็นมรดกทางวัฒนธรรมให้ลูกหลานชาวพุทธ ทั่วประเทศและก็ทั่วโลกด้วย ฉะนั้นวิหารหลังนี้ก็คือใช้ประโยชน์ได้จริงเพราะมีโยมแม่ชีพามาถือศีลแต่ละวันเนี่ยหลักร้อยคนนะแล้วก็จะมีเด็กนักเรียนเยาวชนบางทีมาเข้าค่ายด้วย มากันเป็นร้อยนักเรียนตั้งแต่ ประถมมัธยมจนถึงนักศึกษามหาวิทยาลัยก็จะมาใช้ประโยชน์ที่วิหารหลังนี้ตลอดจนประชาชนทั่วไป และที่สำคัญก็คือที่พักที่ปฏิบัติธรรมเราสะดวกสบายศาสนวัตถุก็รองรับผู้คนที่จะมารับศาสนธรรมกลับไปดำเนินชีวิตให้มีความสุข และสังคมก็จะอยู่เย็นเป็นสุขด้วยพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เชิญร่วมสร้างวิหารปฏิบัติธรรมซึ่งตั้งเสาไว้เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้รอปัจจัยจากสาธุชน วันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน 2566 วันทอดกฐินวัดเนินม่วงนะเริ่มตั้งแต่เช้าไปจนถึงบ่าย 2 โมงเจริญพรเชิญร่วมทอดกฐินสามัคคีวัดเนินม่วงได้ในวันอาทิตย์ที่ 19 เจริญพร